สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็อยู่กับ Body W สองห้าสามนะเพื่อนๆนะ เป็น จี แอล ซี นะ นะ ก็คือวันนี้ผมอาจจะมามาแชร์นะเพื่อนนะ เป็นโหมดหนึ่งนะในการ ทดสอบแอร์อะไรเงี้ย อย่างลูกค้าบางท่านอาจจะเข้ามาปุ๊บเนี่ย อย่างอย่างคันนี้เนี่ยกด ยี่สิบห้า นะ อาจจะมีการแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ สมมุติว่าเรา มีการทดสอบแอร์กันเพื่อนๆนะ ผมอาจจะแชร์ว่ามันจะมีปุ่มหนึ่งนะ เขาเรียกว่า อ่า Exhibition Mode ก็คือเอาไว้สำหรับ เราในการ อ่า test การทำงานของแอร์นะเพื่อนนะ ทดสอบแอร์ก็เนี่ย เพื่อนๆก็กดปุ่มเนี่ยเมนูอ่ะ ที่หน้าจอแอร์เนี่ย กดค้างไว้เลย นะ พอกดค้างเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่า แอร์เนี่ยเขาก็จะคำนวณเองแล้วเขาก็จะ ไปที่อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศานะ ก็คือจะเป็นอุณหภูมิที่ อ่าเรียกว่าเหมาะสม ที่สุดแล้วกันนะในการอ่า test อุณหภูมิแอร์นะของ Mercedes-Benz นะ เพื่อนๆอาจจะกดปุ่ม หมุนวนช่วยด้วย นะแล้วก็เนี่ยเราก็ได้ test ไป ลมอะไรออกปกติไหมนะ เป็นการทดสอบ แอร์เองหรือว่าจะเป็นการทดสอบร่วมกับลูกค้าก็ได้เพื่อนๆนะ เพื่อที่จะได้แบบว่าเป็นการ จะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกันว่าเอ๊ะปรับเท่าไหร่ดีอะไรเท่าไหร่ดีนะ อาจจะยืนยันไปเลยว่าเนี่ยเบนซ์เขา อาจจะนะ แอปพูไว้ที่ ยี่สิบสอง องศานะเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุด อ่ะเนี่ยหน้าจอจะขึ้นประมาณเนี้ย นะ ปุ่มก็จะเราก็กดหมุนวนช่วยอ่ะ ประมาณนี้เอาใหม่เดี๋ยวผมลองให้ดูใหม่สมมติว่าลูกค้ากดมา ปุ๊บมาเลยยี่สิบ จะเท่าไหร่แหละอย่างคันนี้เมื่อกี้ก็ยี่สิบห้าอย่างเงี้ย ยี่สิบห้ามาเลยอาจจะบอกแอร์ไม่เย็นบ้างอะไรไม่เย็นบ้างเพื่อนก็อาจจะเข้ามาเลยปึ้งเนี่ย กดเมนูค้างไว้ กดค้างไว้ ไม่เกินสิบวิเพื่อนนะเราก็จะนะ คำนวณเองนะ ถ้าได้ยินเสียงลมก็จะเริ่ม นะ ปรับมายี่สิบสองเอง auto นะลมอะไรก็จะ flow เองเขาคำนวณเขาเองแล้วเราก็กดช่วยแค่ นะหมุนวนแค่นั้นเอง นะ ก็ ประมาณนี้นะเพื่อนนะกับ อ่า Exhibition Mode นะก็ ใน W จี แอล ซี นะ ดับเบิลยู สองห้าสาม ก็อาจจะเอาไว้ทดสอบแอร์ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าอาจจะแอร์ไม่เย็นมาหรือเป็นการทดสอบร่วมที่จะ ตัดปัญหาด้วยว่าเราจะ test แอร์หรือจะทดสอบแอร์เนี่ยที่อุณหภูมิเท่าไหร่ดีนะก็ confirm ไว้เลยเพื่อนๆนะว่า Mercedes-Benz เนี่ยเขานะ แอปพูที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศานะก็ประมาณนี้กันนะวันนี้ไงก็ ลาก่อนนะครับกับ จี แอล ซี ห้าสาม นะเฮ้ย จี แอล ซี สองห้าสาม อ่ะไปละบาย